ข้อดีของสังกัดข,ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงเพิ่มขึ้นนอกเหนือไปจากการป ทั่วไปครีเอเตอร์ปกติประก,ก,กาศการ้านเดียวกันกับไก่ครีเอเตอร์ของสังกัดเราเนะี่ยประก,กาศร,ร้านเดียวกันเลยนะแต่ว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่าข้อที่2ค่ะเราจะได้มีโอกาสในการร่วมแคมเปญพิเศษต่างๆที่ติ๊กต็อกมีให้และเป็นแคมเปญที่ให้สําหรับครีเอเตอร์ในสังกัดเขาและข้อที่3ค่ะก็จะมีการชี้เป้าสินค้าด้วยรายสัปดาห์รายเดือนไม่ใช่แค่การชี้เป้าว่าช่วงนี้ขายอะไรดีแต่เราจะมีการชี้เป้าว่าอีกประมาณ1นถึงสเดือนข้างหน้าต้องขายอะไรอันนี้คือสิ่งที่ครีเอเตอร์ต้องการมากที่สุด สังกัดของเรานะคะคจะมีคูปองคอยซัพพอร์ตให้กับครีเอเตอร์ในสังกัดต้องบอกว่าคูปองด้วยความที่สังกัดชอบเป็นอย่างขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยดังนั้น สังกัดของเราค่ะได้คูปองเยอะที่สุดในประเทศไทยใครที่เข้ามาเป็นเอเตอร์ในสังกัดของเราเตรียมรับคูปองแน่นๆจุ๊ๆไปเลยค่ะและต่อมาค่ะก็ได้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการทาคลิปเราเป็นมือใหม่ทำยังไงให้เรามียอดขายร้อยบ้าน200ออเดอร์ต่อวันทํายังไงไลฟ์สดไลฟ์สดยังไงให้ไลฟ์ปุ๊บมีออเดอร์เข้าปรับทันทีและสิ่งที่สําคัญยังมีเทคนิคเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น AI ไลฟ์สดการใช้เทคนิคที่เป็นโปรแกรมพิเศษเฉพาะของสังกัดของเราเท่านั้นด้วยค่ะคนที่ อยู่ในสังกัดของเรานะคะก็จะได้มีโอกาสรับงานรีวิวด้วยไม่ต้องไปหางานเองค่ะแต่ว่าสังกัดของเราเนี่ยจะคอยเสิร์ฟงานให้กับพวกเราค่ะนอกจากจะได้ค่าคอมมิชชั่นจุกๆแน่นๆแล้วยังได้ค่าจ้างก,การทํารีวิวด้วยที่เราไม่ต้องหางานเองค่ะทักทายพูดคุยกันได้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สังกัดชอบเจนิคค่ะ ที่ติ๊กต็อกบอมห้ชอปจีนิกเอ็ีเอ็นปี2023ทำยอดขายรวมในติ๊กต็อก886ล้านบาทขอบคุณเคียเตอร์ในสังกัดที่ทุ่มเททําคลิปปักตะก,ก้าไลฟ์สดกันแบบไม่หลับไม่นอนจนทําให้เราเป็นที่หนึ่งของเดือนซอนตอนนี้ ลินิก MCN ของเรามีเคียเตอร์ที่มียอดขายกว่า4,000กว่าคนยอดขายต่อเดือนใน Tik Tok อยู่ที่150ล้านบาทและแน่นอนปี2024เคียเตอร์สังกัดช็อปจินิกรอข่าวดีจากสังกัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นคูปองและสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นแคมเปญที่เข้ามาในสังกัดและค่าคมที่มากขึ้นเตรียมรอความพิเศษที่ทางสังกัดจะมอบให้เคเตอร์ได้เลยและขอขอบคุณทางทีมทิกตอกไทยแลนด์ ok สำหรับโล่รางวัลด้วยนะคะ